บ่ไปย่างไปทักทาย FC แน่
สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับช่องฮาร์ทบีทและเพื่อน Official นะครับ
เรีย บ่ให้มานะไปย่างทักทาย FC บ้านโนนแฝกแน่
เป็นยางอ้อมบ้านเดี๋ยวนี้เขาสิแล่นนำ ร้าน ไม่เหลือมันถามหาอยู่แต่
เนี่ยก็ร้านค้าถามหามานะ
เออ
เพิ่นอยากเห็น เพิ่นอยากเห็นมานะว่าซั่นว่า
ถ่ายรูปกับเมียก่อน
ถ่ายรูปกับแม่ เพิ่นเบิ่งสุดคลิปเด้อแต่บ่เบิ่งลูกบ่เบิ่งคลิปลูกเจ้าของ ไปเบิ่งส่องผู้อื่น
ช่องอาจารย์ใช่
เบิ่งส่องไอ้การใช่บ่
แต่ฝนมาแรงฝนสิตก
เดี๋ยวไป เตรียมตัวออกเดินทางได้
เปิด รถเลยพ่อ
จนพอสตาร์ทรถเลย
ฮะ
สตาร์ทรถลัดเลย
หลับเอา กดดัน ฟิวกดดัน เอาพอดีแบบบอกผมน่ะ
เศร้าสำวะ
ไม่ทันแล้ว
ปิดโปรเจกต์
เพิ่นลุกไว้โพด
เนี่ยโอเค
กูกันหนามืด
เข้าไปแวะ
แล้วสิวูบ
โลตัสเดทเขาสิได้อีหยังแน่
ต้องพัดลมเนาะ
เขาจะไปบอกกันในคลิปแล้วเขาจะไปบอกกัน
เขาโฮมเด้อหนีมานะ
เบิ่งไปของเขาใส่
หมุนว่าแม่น
ไป แม่ถามมาปิดวงจักมือจักเดือนแต่ว่าแม่
ปิดวงหามือ
ว้ายมันปิดหน่อยแท้มา
ยังก็แม่
มาปิดหน่อยลูก
เอามาขึ้น ไปแล้วมาเล่นอยู่กันทะลัก มาเล่นอยู่กันทะลัก อยู่กันทะลักมาแรง
ขอทำไมคิดหนาค่ะ
มันก็สิครบเร็วแท้
ฮะ
เพิ่ง3 นาที
สามเอียงลูก
ของอยู่โซฟาเด้อเอิญ กระโปรงกระเป๋า
ได้เวลาแล้วจะกลับแล้ว
เอ อ ได้เวลาแล้วนะคะ
ได้เวลาแล้วขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่เด้อที่ให้มาพักมาเศร้า มาอยู่
หาแนวอยู่แนวกิน
มารบกวน หนึ่งคืนกับอีก กับมือ นี่พ่อกับแม่ของฮาร์ทบีทเองนะครับพี่น้องของผู้จัดการ
หนึ่งคืนอีกเคิงวัน
อันนี้กับบ้านนี่แหละบ้าน มองเอียงกับเพื่อนบ้านมองเอียงกับเมียที่เพื่อนบ้าน ยังเพี้ยใส่บือยังที่เพื่อนบ้านเป็นครอบครัว บ้านเพี้ยใส่บือ มองรับมองนอนเพิ่น หายใจบ่ลูก หายใจบ่
ร้านหน่อยไปใส่คือเป็นร้านหน่อย
หายใจอยู่พี่น้องแล้วก็หายใจอยู่คือเก่า
นอนรับเดี๋ยวจะได้ตื่น
อ่า
ไม่ได้เห็นจะดอก
4 โมงแลงตื่น
เติมพลังด้วย ซุ้มอย่างนี้
ดี ดีน่า
เอ้ยมันไม่เห็นซุ้มผม รอเถอะเว้ยดิ
นุ่มมีเตียมอ
น้ำเอ็นหมี เกี่ยวบุสวนสุเนียวได้ลูกของเจ้าของพี่อย่างเนี้ย เกี่ยวบุสวนสุยาง
มันก็จะพ้องมาเอา
อย่าหลงอย่าลืม แต่ว่า
เก็บไปแต่ของคนอื่นของของเอา
เออ
บอสเนี่ยตอนนี้ลืมผ่าเช็ดตัวเลยเนี่ยเช็ดเนี่ยปิวเวอร์อยู่ ไม่คิดพอเรากันสิไปได้ประเด็น แม่เอ้ยพ่อเอ้ย ไปมีโอกาสกันเลยกลับมา คือเก่าหั่นล่ะจะได้กับปิดวงแล้ว
ปิดวงกับสลัมซิงอยู่นายอะเนาะเฮาก็ได้เนาะ
ปิดวง 3 มื้อ พอได้หายใจ เดี๋ยวก็พร้อมเดินทางแล้ว ฮาร์ทบีทก็ไป บอกแม่ตัวสิเมียแล้วสิไปเหตุการณ์เหตุงานแล้วก็ขอพรขออย่างเพิ่น
เออ
ให้เพิ่นให้พรให้
เออ
ถ้าพี่ไม่ค่อยขอแม่ไปแล้วก็คือไปไปก็คือไป
แม่ไปละเด้อ โอเค
บอไปแล้วก็ไปเลยบ่ได้ว่าดอกแต่ว่าส่งค่ารถแน่นี่มันบ่ได้ดี
เออ
แม่ส่งค่ารถเนี่ยบอก
ส่งค่ารถพร้อมนี่บ่ได้ดี
ส่งคันรถสิแวนรถตัดอยู่
เออ
<laughs>
ไม่ฮาร์ทบีทก่อนได้แม่เอ้ยไปจากกอดก่อนสิกลับเนี่ย
โอ้ย
ว้า
คือห่อนแท้
ไปกอดแม่ก่อนอะไรก่อนสิเมียกอดบอกแม่บอกพ่อตัวเนาะ
กูดูเลยอีบีสั่งภาพ
กอดแม่แน่
เอาไว้กอดกันคือต้องกอดแบบนั้นตัวเนาะ
สั่งภาพค่ะ
แม่เอาตัวกลับบ้านดีดี
แม่เราบ่มีเสียงเราล้ำหลายแล้วญาตินั่นสัมภาษณ์แล้วว่าสิเราว่าเป็นนางเอกหมอลำเก่าว่าซั่นเป็นว่าบีดว่า
ว่าใส่แล้วลำให้
แต่เราลำชูฟังพัดบ่มีเสียง
แล้วก็เลยไปลักกินน้ำแข็งใส่ในเรื่องเดือดคุณ ไอ้เจ้าของมันมีเสียง
เออ
เลี้ยวไปเลี้ยวไป
เรือไป
เริ่มเดี๋ยว
ลูกไปล้างเท้าก่อนเพราะว่าตอนนี้คือ ตีตูนก็เป็นแบบ
เก็บเปิดส่วนชุดแนวไป พ่อเปิดข้างหลังไหนเนี่ย
อันนี้ขยะไอ้นี่เอาอันนี้ไปกินแต่พ่อ
กระเป๋าชมพู่ไปแล้วบ่นั้น
ขยะ
พูดแล้วโดนตามตีหา
เมื่อกี้ว่าที่ได้หยอกว่าเพื่อนเล่นมาได้หยอกแบบนอนหลับ
ไปปลุก
รับแล้ว
โอ้โหโอ้โห
เอา
มีโอกาสกับสิมาใหม่
วันนี้เราเดินทาง100 กิโลโดยประมาณ
ไม่ใส่
งานเท่าไหร่มัน
ไปงาน
เขาเก็บไปเบิดแล้วบ่
ไม่ได้บอกเขาว่าบ่ไกลจากงาน
เพื่อ40โล
เออ40 โลบอกเขา
40 โล
40 โลเขากันธนาราชจะไม่ได้เขาไปในงาน
เออ
40โลฮอดเดท
จากนี้ไปเดิน33 เก็บไปเบิดแล้วสายซาดอ่ะ
ไปบุญไทยลีก20กว่าโล ไกลเบิด
เช็ค GPS แล้วค่ะ
อย่างกระแจ
มองเลนอยู่91 โลค่ะ
กดโซ่
ต้มตุนตลอดคืออย่างว่าคือเขามาเมื่อคืนนี่แหละไก่หอดแล้วบ่หอดจักเทีย
สี่โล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 อยู่สามเทียเอามาคือว่ารถจากเทียตัว
ย่าวเข่าย่าวเข่าบัดนี้ แต่ว่าตกหลุมแต่ว่าในเป็นอันใดเนี่ยโอ้ เงืดไหลเอาไปสั้นละบัดนี้เฮาคือรถไปกันเด้อแม่เด้อ
ไป
ไปแล้วแม่สวัสัดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร บพ่อสวัสดีครับพ่อ มีโอกาสกันสิมาใหม่ แต่หาเงินหาครับก่อนอันเงินหาหมื่นนั่นว่าสิให้นั่นสิโอนเอาเด้อแม่เด้อ ถ้ากิสิโอนเอาว่าใครจะให้นับต้อหนาหมู่กับอายหมู่ว่าซั่นว่าสิโอน
อยากนับแต่5 บาท
ให้เอาดอก เออ เอาไปขึ้นรถเฮา
ไปคือ
ไปนั่งไหนกันก่อนตัว
พออัพก็แต่เดียว ไม่ค่อยจะมุดก่อน
โอ้ เออก็ได้ก็ได้
ของเอาเบิดแล้วบ่เอิญ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปแบบนี้
เดี๋ยวให้เปิดนะบริการมาครับนะบริการมาเอาเรื่องของกุ้มให้ดี
ตรวจสอบของเจ้าของนั่นเห็นบ่ว่าเอาเลยนะ
เออ ต้องเบิ่งให้ดี
บอกแต่ผู้อื่นเจ้าของว่าเอาเลยนะ
ตามตรงนี้
ว่ามีนี่แล้วยังมาครบอ่ะ
มาโทรมาเอาไปส่งนี่
ไป ฮะ
อีกสาม
เทิงเทิงทายตอนเทิง <laughs> เออจะฝากคืน
รอคนขึ้นเมื่อละที เดี๋ยวเงินหาหมื่นให้แม่ก็พอ
<laughs>
รอหมูขึ้นรถเบิดก่อน
ครบแล้วนะ
มาสิไปเบิ่งฮาร์ทบีทดำหน้าไว้เพิ่นดำเป็นต้นจังไดซั่นดิ
เดิน
สิออกไปเบิ่งอยู่หน้ากันเลยบ่ได้ไปเบิ่งครับ
เดินจักโมงครับแบบนี้
เออ
หรือว่าจะพาไปรอหน้าแล้วเลยบ่ได้ไป
บ้าน บางเมืองเพิ่นลาสอง เป็นอาทิตย์บางนึงนั่น ว่าลามาเฮ็ดนาว่าซั่นว่าสิไปเบิ่งว่าเป็นเขาเป็นต้นจังไดคือว่าเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่เนี่ยซั่นดิ
เตรียมตัวเด้อปิดวงเพื่อสิเมารถตู้สิเมารถตู้ไอ้แม่ไปเบิ่ง
เออ
ไปเบิ่งปิดวง
ปิดวงแม่สิไปอยู่บ่ ไปบ่ ไปเบิ่งนี่แหล้วปิดวงแม่
แล้วเบิ่งอีบีเป้าเลย ประเทศเจ้าที่ได้ซอยมาเก็บของคนเดียว
โอ้ เอาไว้ใส่น่ะคอกอยู่ใส่คอกอ่ะ
แต่พ่อ
ม้วนไปพออยู่คนที่ม้วน
มีงัวบ่พ่อใส่มีลูกงัวบ่
ม้วน
นี่เราสองตัว
เตรียมตัวขึ้นรถแล้วนะ
โอ้คือบ่เห็นหุงแท้โทรศัพท์แม่
แต่เสามืด ไปก็
ไอ้มือ
ออกเครื่องนึงเนี่ยพ่อ
แล้วข่อยมา
ก็ได้หุงบ่
ออกวังสองสาม
อ๋ออีโรตี
นี่ตัวผู้หรือตัวแม่
อ๋ออีแล้วบ่แม่
ทำไมก็
โอ้งัวก็มีแต่ตัวงามตัวล่ะ
อืมงัวไงงัวพันเด้
เอออย่าออกไปเบิ่งดิ ตื่นสวยโพด
จะไปได้เศร้า
ฮาร์ทบีทตื่นแต่ตี 4ให้เนี่ยตื่นน้ำฮาร์ทบีทเนาะ
โอ้
กุกกุกกักกักมีแต่ตัวงามไม่ลีนล่ะ
ตัวแล้ว
ได้จากตัวแล้วพ่อ
แปดเก้าตัวแล้ว
อ่า
แปดตัว